Neta S เปิดตัวปลายปีนี้ เจ็ดร้อยสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเลย และยังมีระบบขับขี่อัตโนมัติเลเวลสี่ด้วยครับ ลุ้นเข้าไทยด้วย เพื่อนๆน่าจะรู้จักเจ้าตัว Neta กันพอสมควรแล้วใช่ไหมล่ะครับ ถ้าใครยังไม่รู้ก็ไปดูรีวิว ด้านบนขวามือได้เลย เมื่อวันนี้นะครับผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับแบรนด์ BYD อันนั้นก็เป็นแบรนด์ระดับโลกแบรนด์หนึ่งเลยครับ แล้วก็ได้เข้าไทยปีนี้แล้วด้วย และมีตัวที่น่าสนใจที่ผมถูกใจมากๆเลยก็คือ BYD Han ตัวนั้นนะสวยจัดและก็โหดเอาเรื่องเลยครับ และตัวนั้นก็ขายไทยแน่นอนด้วย วันนี้ผมเลยเสนอคู่แข่งของเขาก็คือ Neta S สุดโหด จะมาสู้กับ BYD Han ได้แบบสมน้ำสมเนื้อแน่นอนครับ เจ้าตัว neta V และ U จะขายไทยปีนี้เนาะ แล้วก็มีคนสนใจเยอะมากๆ มีคนคอมเมนต์เยอะมากๆเลยครับสำหรับคลิปที่รีวิวทั้งสองตัวนี้ โดยทั้งสองตัวนี้ครับจะเป็นการนำเข้าของ บี อาร์ จี แล้วก็ประกอบโดยปตทนั่นเองครับ และตัว Neta S คันนี้จะเปิดตัวที่จีนปลายปีนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบสอง นี้แหละครับ เอาสิครับ มีโอกาสเข้าไทยแน่ๆ ก่อนที่จะไปดูสเปคมาชมรถกันดีกว่า เจ้าตัว BYD Han ว่าสวยแล้ว คันนี้สวยแบบคมกว่าอีกครับ ด้านหน้าดูสปอร์ตมากๆ ไฟแบบเรียวยาวคมกริบเลย ดูดีๆนะครับอย่างกับตาเหยี่ยวเลยครับทุกคน มาครับซูมเข้าไป ด้านข้างนะครับเขาจะมีลูกเล่นที่เป็นไฟสีดวงไล่ระดับกันด้วย ด้านล่างจะมีชื่อรุ่น แล้วก็กันชนหน้าเป็นสีดำแล้วก็เป็นซี่ๆด้วย ซูมออกมาครับ เห็นกระจกด้านข้างไหมครับ เล็กแบบนั้นใครจะมองเห็นล่ะ เขาเป็นกล้องที่จะมีจอด้านในดูหรูหราหมาเห่ามากเลยครับ ในส่วนของด้านท้ายสปอร์ตมากๆ ไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี เรียวยาวทั้งแถบเลยด้วย และด้านท้ายเขาก็เป็นเส้นสายที่มีความมีเหลี่ยมและก็สวยงามมากๆ แต่จุดที่ดูสปอร์ตมากก็คือท่อครับ รถคันนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับ แต่ก็ยังมีรุ่นที่เป็น พี เอช อี วี ที่มีท่อด้วยนะครับ ท่อคู่ขนาดใหญ่ กันชนท้ายถ้าดูดีๆนะครับ เหมือนแลมโบมากๆ ในส่วนของภายในหรูหรามากเลยครับทุกคน พวงมาลัยดูเรียบง่าย ไม่มีปุ่มเยอะแยะด้วยครับ ภายในตกแต่งด้วยวัสดุที่เป็นไม้ พร้อมกับวัสดุที่เป็นสีดำเงาครับ จอตรงกลางขนาดใหญ่มากๆ รวมถึงอีกฝั่งของคนนั่งก็มีจอด้วยนะครับ ในส่วนของระบบการขับขี่ก็มี Head Up Display ที่ขึ้นตรงกระจกให้มองเลยครับ สวยงามมากๆ เอาละครับ มาดูสเปคคร่าวๆกันดีกว่า ขนาดตัวถังคันนี้จะยาวอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยแปด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ มิลลิเมตร และฐานล้อนะครับอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตร คันนี้ได้มอเตอร์คู่ก็จะเป็นการขับเคลื่อนสี่ล้อไปเลยครับ ระยะทางที่ทำได้ก็คือ เจ็ดร้อยสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ โหดมากๆเลยครับ เจ็ดร้อยสิบ กับรถทรงสปอร์ตที่สวยแบบนี้ ผมว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ และราคาไม่น่าแรงมากแน่ๆ ถ้าดูจาก neta V และก็ neta U และได้ส่วนลดของรัฐบาลแน่นอนครับ บี อาร์ จี ช่วยนำคันนี้เข้ามาขายไทยด้วยนะครับ คันนี้จะให้กำลังมากถึง สามร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ หรือว่า สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้าเลยครับ แรงบิดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตร และเพื่อนๆจะไม่เชื่อว่า ศูนย์ถึงร้อย เข้าภายใน สามจุดเก้า วินาทีเองครับ แรงมากเลยทุกคน เห็นไหมนะครับ ถ้า BYD Han มา คันนี้ก็ควรเอามานะครับ เพราะว่ามันเป็นคู่แข่งที่มันกินกันไม่ลงจริงๆครับ อย่างที่บอกนะครับ คันนี้ได้กระจกมองข้างที่เป็นแบบดิจิตอลไฮโซมาก มาพร้อมกับลำโพงมากถึง ยี่สิบเอ็ด ตำแหน่ง และมีระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเลเวล สี่ แล้วด้วย มาแบบจัดเต็มมากๆเลยครับ คันนี้จะขายไทยปลายปีนี้ ถ้าขายแล้วผมจะมาอัปเดตราคาให้เพื่อนๆฟังอีกรอบนะครับ สำหรับวันนี้น่าจะมีข้อมูลเกี่ยวกับ Neta S มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีข่าวสารอะไรเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์จีน หรือว่ารถยนต์ใหม่ๆนะครับ ผมจะมาอัปเดตเพื่อนๆก่อนใครเลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ